เรื่องแม่กับเรื่องพี่หน่อง แอดมินบอกว่าวันนี้วันศุกร์คนดูสองเท่าเลยนะขอบคุณทุกคนนะคะถึงแม้ว่ายอดคนดูจะตกลงมานิดหน่อยแล้วแต่เมื่อก่อนหน้านี้เยอะกว่านี้อีกนะแล้วเดี๋ยวตอนวางมันก็จะขึ้นให้ดูว่าแบบคนดูเยอะแม่ก็แม่ก็ขิงแม่ไม่ได้ดูที่ของขวัญนะทุกคนแม่ดูที่ยอดคนดูคนดูเยอะแม่ก็โอ้ยขอบคุณคุณเนสสำหรับรองเท้าแก้วนะคะ มีประสบการณ์ฮาๆในสนามไหมแม่ ในสนามอะ ทุกคนทุกคนเห็นแม่เป็นตลกตลกอย่างนี้นะนอกสนามแม่ฮานะแต่แม่บอกเลยว่าในสนามแม่เป็นแบบ คนละคนละเขาเรียกอะไรคนละสไตล์เลยในสนามแม่จะแบบมุ่งมั่นจริงจังเอาจริงไม่มีฮาบอกเลย ในสนามแม่คือแบบ ลืมทุกสิ่งอย่างแล้วก็ตั้งใจเล่นแต่ว่าเวลาข้างนอกสนามแม่ก็จะบ้าๆบอๆอย่างนี้แหละทุกคนเพราะฉะนั้นในสนามเลยไม่ค่อยมีเรื่องฮาๆแต่ส่วนใหญ่ก็จะเนี่ยเป็นเรื่องนอกสนามก็จะแบบตลกโปกฮาโดยเฉพาะการการใช้ชีวิตข้างนอกเพราะว่าแม่จะเป็นคนแบบ เป็นคนงกไงงกงกไม่ใช่งกหรอกมันก็มีเรื่องตลกไงทุกคน เป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือน เหมือนเหมือนอะไรก็เป็นเรื่องตลกได้หมดอ่ะคนก็จะชอบมาอยู่ใกล้ๆแม่ชอบเล่าเรื่องแม่ชอบมีเรื่องราวที่แบบ เป็นเรื่องตลกยิ่งยิ่งปีที่แม่ไปเล่นที่ตุรกีกับพี่หน่องกับพี่ปูนะมีปีหนึ่งไปเล่นกันสามคนมีแม่มีพี่หน่องพี่ปูนะโอ้ยพี่ปูนะจริงๆอ่ะแม่นอนห้องกับพี่หน่องพี่ปูนอนคนเดียว พี่ปูเขาจะต้องแบบมานั่งห้องแม่ทุกวันเพื่อที่จะมาฟังแม่กับพี่หน่องคุยกันแล้วแม่ก็แบบคุยกันหัวเราะกับหน่องใช่ไหมพี่ปูเขาก็นั่งหัวเราะตอนนั้นก็ยังแบบไม่ได้สนิทกันมากใช่ไหม แม่ก็แบบหันไป หัวเราะอะไรวะคือเหมือนแม่กับพี่หน่องก็คุยกันปกติแหละแต่แบบ แต่แบบ พี่ปูเขาก็จะแบบหัวเราะขำทุกอย่างในสิ่งที่แม่กับพี่หน่องเป็นแม่ก็เลยงงว่าปูปูเป็นอะไรมากป้าทำไมปูถึงมาขำพี่รู้ไหมพี่ปูตอบว่าอะไร หนูอะค่ะรู้สึกว่าเวลามานั่งฟังพี่กิฟกับพี่หน่องคุยกันน่ะเหมือนหนูได้ฟังแม่หนูกับน้าน้าหนูคุยกัน แม่ก็เลยหันไป คือคือดีใช่ไหมหรือว่าพี่กับพี่หน่องดูแก่เหมือนแม่กับน้าของปูอ๋อไม่ใช่ค่ะแม่หนูกับน้าหนูเขาสนิทกันมากแล้วเขาก็จะแบบมีเรื่องหยอกล้อฮากันอย่างเงี้ยเหมือนที่พี่กิฟกับพี่หน่องอยู่คือคือนึกภาพออกไหมทุกคน แม่กับพี่หน่องเวลาอยู่ด้วยกันก็จะอย่างเงี้ยเปิดคอนเสิร์ตมั่งเล่นมุกกันมั่งอะไรกันสองคนสนุกสนุกไงพี่ปูเขาก็จะชอบมาขำแบบมานั่งฟังแม่ร้องเพลงผิดคีย์อะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้ประจำทุกคน พี่น่ารักขอบคุณค่ะพี่ปูน่ารักใช่พี่ปูเขาน่ารักค่ะทุกคนให้ให้เล่าวีรกรรมของพี่ปูก็แบบยากแล้วคิดดูอาจจะเล่าอะไรให้ฟัง แม่ไปเล่นอาชีพอยู่ที่สเปนใช่ไหมคะ อ่าสมมติแม่ไปเล่นที่สเปนพี่หน่องกับพี่ปูเขาไปเล่นที่ตุรกีอยู่ก่อนแล้วแล้วปีต่อมาแม่ย้ายจากสเปนมาเล่นที่ตุรกีทีมเดียวกับพี่ปูพี่หน่องก็เลยกลายเป็นสามคนพี่ปูพี่หน่องแล้วก็แม่ แล้วพอไปอยู่อะ แม่ก็ถามว่าปูปูน้องน้องมาอยู่ก่อนปีนึงแล้วเนี่ย มีอะไรแบบน่าสนใจบ้างเมืองเนี้ยพาไปหน่อยแม่เป็นคนที่แบบชอบเที่ยว ชอบออกไปดูนั่นดูนี่กินข้าวนอกบ้านไปนั่นไปนี่ไง อย่างอยู่สเปนแม่ก็เที่ยวทุกวันแม่ไปกินข้าวร้านอาหารตลอด ออกไปนั่นไปนี่ไปห้างอะไรอย่างเงี้ย รู้ไหมคำตอบที่แม่ได้รับจากพี่ปูกับพี่หน่องว่าไง หนึ่งปีที่มาเล่นที่นี่ไม่เคยออกไปไหนเลยนอกจากโรงยิมก็คือซ้อมที่โรงยิมแล้วก็นอนซ้อมกินนอนในโรงยิมไม่เคยไปไหนเลยนอกจากไปแข่ง แม่แบบงงงงมาก คืออะไรคุณใช้ชีวิตยังไงอยู่ปีนึงที่ตุรกีแล้วไม่ออกไปไหนเลย เมืองที่อยู่อะไม่เคยไปไหนเลยทุกคนคิดดูพี่ปูกับพี่หน่องอะ แม่ก็เลยแบบหันไปมองแล้วแม่ก็บอกว่า ไม่ได้นะ ฉันมาแล้ว วิลามาแล้ววิลาพาทัวร์มาแล้วทุกคนจะอยู่แต่ในโรงยิมไม่ได้แม่ก็พาออกเลยจ้าพาไปกินทุกร้านที่มีในเมืองพาไป กินพิซซ่าพาไปกินขนมกินไอติมรู้จักทุกร้านค่ะทุกคนแม่พาทั้งสองคนไปเที่ยว แต่ เดินไปค่ะทุกคนเพราะว่าแม่เสียดายเงินค่ารถด้วยความงกของแม่แม่ก็พาเดินไปไกลมากจากโรงยิมเข้าไปในเมืองนะคะทุกคนเราก็เดินค่ะทุกคนยกเว้นวันไหนที่รถสองแถวมันมานะคะซึ่งเมืองที่แม่ไปอยู่อ่ะมันชื่อว่าเมืองคอนยาคอนยาเอเรกรีมันแบบ ถ้าเปรียบกับไทยมันก็เป็นแบบต่างจังหวัดนะคะที่แบบรถประจำทางอ่ะมีแบบชั่วโมงละหนึ่งคันอ่ะ ซึ่งแม่ก็แบบไม่รอเราไม่รอรอชั่วโมงนึงไม่ได้มันเหนื่อยมันนานเราเดินรอเดินไปค่ะแล้วแม่ก็หลอกล่อพี่ปูกับพี่หน่องเดินค่ะพี่ปูเขาก็จะแบบ พี่รอรถไม่ได้เหรอหนูเมื่อยคือพี่ปูเขาก็จะเป็นคนแบบเหนื่อยง่ายไม่ค่อยชอบเดินขี้หนาวพี่หน่องก็จะขี้หนาวแม่ก็จะเป็นคนแบบ แม่ชอบแม่ชอบอากาศหนาวแม่ชอบหิมะตกเวลาหิมะตกแม่ก็จะชวนเดินผ่าหิมะอะไรเงี้ย แต่พี่หน่องกับพี่ปูเขาจะไม่ชอบไงแต่แม่ชอบไงแม่ก็จะแบบเดิน นั่งรอรถเฉยๆทำไมเราเดินไปเรื่อยๆรถมาแล้วก็ค่อยโบกอะไรเงี้ย แม่ก็พาเขาเดินค่ะทุกคนไกลมาก แม่ก็เหนื่อยแต่แม่จะเดินแม่จะเก็บเงินค่ารถหนึ่งเหรียญเอาไว้กินค่ะทุกคนแต่เรื่องกินแม่ไม่เสียดายนะแม่กินเต็มที่แต่เรื่องอย่างอื่นอย่างพวกค่ารถเงี้ยแม่ไม่ไม่ไม่เสียแม่เดินเอา พาเดินนางก็ขำนางก็บอกว่าแบบ เออเนี่ยปีที่แล้วมาอยู่กันสองคนไม่เคยไปไหนเลย ในเมืองไม่เคยรู้จักร้านอาหารไม่เคยออกไปไหนนอกจากสนามซ้อมกับกับกับที่พักอยู่ข้างในนั่นแหละ พอแม่ไปนะคะเปิดหูเปิดตาค่ะแม่พาไปทุกที่ในเมืองค่ะพาไปกินไอติมพาไปกินพิซซ่าพาไปร้านขนมพาไปเล่นฟิตเนสแม่พาไปทุกที่แม่พาลองทุกร้านค่ะลองร้านนั่นร้านนี้นะคะแล้วก็กลับมาไทยด้วยน้ำหนักที่ขึ้นมาคนละเกือบสิบโลค่ะทุกคนเพราะว่ากินมันทุกอย่างที่ขวางหน้าค่ะเขาอยู่ของเขากันดีๆแล้วนะคะพอแม่ไปร่วมทีมด้วยแม่ก็พาเขาน้ำหนักขึ้นค่ะทุกคน ก็เลยแบบเป็นเรื่องราวแบบเล่ากันแต่มันก็เป็นการแบบสนุกอีกแบบหนึ่งนะสองคนนั้นก็บอกว่าเออถ้าเกิดแม่ไม่พาไปอ่ะ ไม่ไม่ไปอยู่ด้วยไม่พาไปอ่ะสองคนนั้นเขาก็ไม่ได้คิดขวัญขวายที่จะ ที่จะแบบออกไปอ่ะค่ะคือเขาก็ซ้อมกินนอนอยู่ในอย่างเงี้ยของเขาได้ไงแต่แม่อยู่ไม่ได้ทุกคนอย่างวันหยุดวันอาทิตย์เงี้ยพี่ปูก็นอนดูซีรีส์พี่หน่องก็นอนดูซีรีส์แม่ทำอะไรหันซ้ายหันขวานอนซีรีส์ดูซีรีส์กันหมดแม่ก็แบบอยู่ไม่ได้อ่ะ แม่ก็จะแบบน้องไปไปกินติมกินติมคือทำอะไรก็ได้ที่มันได้ออกไปข้างนอกอ่ะทุกคนแม่เป็นแนวแบบ ถูกกักขังไม่ได้นี่แม่ยังงงเลยว่าแม่มากักตัวได้ยังไงสิบสี่วันจริงๆแม่เป็นเป็นคนแบบชอบไปนั่นไปนี่ชอบเปิดหูเปิดตาไง แต่เป็นโรคจิตอย่างหนึ่งไม่ชอบขึ้นรถชอบแบบชอบเดินไม่รู้เป็นไรแม่น่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เริ่มแก่ตัวมาแล้วก็ก็ไม่ค่อยเดินแล้วขึ้นรถอะดีแล้วทุกคนเดี๋ยวนี้ขาแข้งอะไรอายุมันก็เยอะใช่ไหมมันไม่ห้าวเหมือนสมัยวัยรุ่นไงสมัยวัยรุ่นนี่ให้เดินยังไงก็เดินได้เดินทั้งวันก็เดินได้ ตอนแยกกันไปเล่นต่างประเทศเหงาไหมคะเหงาค่ะถ้าถ้าตอนแยกกันไปแบบคนละประเทศอะเหงามากแต่ว่าอย่างแม่กับพี่น้องอะก็จะแบบอย่างเงี้ยวิดีโอแต่ก่อนมันจะเป็น เอ็ม เอส เอ็น มันจะเล่น เอ็ม เอส เอ็น ในคอมพิวเตอร์อะในคอมพิวเตอร์เล่น เอ็ม เอส เอ็น อะ คอมคอมพิวเตอร์แบบรุ่นรุ่นรุ่นตู้ปลาอันใหญ่ๆอะนั่นแหละแบกไปทุกคนแล้วก็แบบเล่น เอ็ม เอส เอ็น โหลดโปรแกรม เอ็ม เอส เอ็น มาแล้วก็เปิดกล้องคุยกันทุกวันกับน้องอะไรเงี้ย แม่ก็จะคุยกันแต่กับคนอื่นแม่ก็คุยบ้างแต่ว่าจะกับน้องนี่จะต้องคุยทุกวัน แต่ว่าแม่ไปเล่นสเปนแม่ไปเล่นกับเจ้แม่ไปกับเจ้สองคนก็แบบ ไม่ไม่เหงาเพราะว่าอยู่ด้วยกันก็แบบสนุกฮา แม่เล่าเรื่องเจเจ้หน่อยเจเจ้นี่ก็เป็นคนเก่งทุกคนเจเจ้ไปเล่นกับแม่ที่ ที่ที่สเปนนี่ก็แบบคือต่างคนต่างเป็นคนแบบเจ้พูดถึงเจ้กับแม่คล้ายๆกันก็คือเป็นคนแบบชอบเที่ยวชอบออกไปกินข้างนอกคือไปสเปนนี่เข้ากันกึ๊บเลยกับเจ้ ไม่เคยกินข้าวในบ้านทุกคนพอซ้อมเสร็จนะ พี่กิฟต์วันนี้ไปไหนเอ้ยบุฟเฟ่อาหารจีนเอ้ย พิซซ่าเอ้ยอาหารสเปนเอ้ย คือเข้ากันมากแม่กับเจ้เข้ากันมากเป็นคนแบบสไตล์เดียวกันเลยก็คือชอบชอบเปิดหูเปิดตาออกไปกินข้าวนอกบ้านและเจ้ก็ชอบเดินเหมือนแม่เจ้ชอบเดินเจ้เดินยิ่งกว่าแม่อีกเจ้เป็นคนเดินเร็วด้วย และสนามซ้อมอ่ะกับที่พักของแม่ที่สเปนที่อยู่กับเจ้อะคือมันไกลมากทุกคนแต่ว่าค่ารถที่สเปนมันแพงอะค่ารถค่ารถบัสอะที่เราต้องนั่งจาก จากหน้าอพาร์ตเมนต์ที่เราพักอะไปสนามอะคือขึ้นทุกวันมันแพงอะ ก็เลยคุยกันกับเจ้ว่าเจ้เราเดินเถอะ คือคิดซะว่าเราวอร์มแม่ก็คิดในใจแล้วตุ๊บตุ๊บต่อมๆแล้วว่าแบบเฮ้ยเจ้มันจะเดินกับเราไหมวะเพราะมันไกลมากจริงๆ เจ้บอกโอเคพี่เดินโอ้โหเท่านั้นแหละแม่เลยรู้สึกเลยว่าแบบเจ้มึงเกิดมาเพื่อกูเลย คือคือใช่เลยเดินด้วยกันสองคนทุกคนไปซ้อมเดิน เดินเดินประมาณครึ่งชั่วโมงอะคิดดูคือถ้าเกิดซ้อมสี่โมงเย็นอะก็ต้องออกแต่สี่โมงเดินครึ่งชั่วโมงไปถึงสนามซ้อมสี่โมงครึ่งแล้วก็ซ้อม แล้วตอนกลับก็ซ้อมเสร็จเหนื่อยๆกูก็เดินกลับอีกทุกคนแล้วเป็นภูเขานะอีตอนไปมันจะไม่เหนื่อยเพราะว่าจากจากบ้านแม่มันจะอยู่อพาร์ตเมนต์บนเขา เดินลงภูเขาไปมันก็จะไม่เหนื่อยใช่ไหมตอนซ้อมเสร็จทุกคนเหนื่อยๆอ่ะ เดินขึ้นเขาโอ้โห หอบแดก ถามว่าขึ้นรถเมล์ไหมไม่จ้าแพงเดินจ้าแต่เราเกิดมาเพื่อกันและกันจ้าแล้วเราก็เดินเป็นเพื่อนกันค่ะเล่นที่สเปนนะคะปีนั้นเราก็เดินกันแหลกค่ะ แล้วก็จะมีแบบที่เที่ยวที่มันอยู่ในเมืองอ่ะแล้วรอรถบัสนานเราก็แบบเจ้เดินไหมเจ้ก็แบบเดินพี่เดินอีกจ้ะ คือคือเข้ากันมากเลยแม่กับเจ้นี่แบบสายเที่ยวสายกินสายเดิน แล้วแบบเจ้เดินไวด้วย คือไปด้วยกันแบบเข้ากันมากกินข้าวนอกบ้านทุกวันแล้วก็จะโทรไปหาหน่องกับปูใช่ปะหน่องกับปูเล่นอยู่ตุรกีแม่กับเจ้เล่นอยู่สเปนก็แบบโทรหากัน เฮ้ยน้องวันนี้เอามากินอีกแล้วแล้วแบบพอมันพอนางเปิดกล้องนางก็อยู่แต่ในห้อง กับปู แม่ก็แบบน้องทำไร ซ้อมเสร็จกินข้าวอยู่ในห้องแม่ก็แบบน้อง คือชีวิตมึงจะไม่อยากเจอเดือนเจอตะวันเจออย่างอื่นเลยเหรอแล้ว เธอทำอะไรนี่มาทะเลกับเจ้อะไรเงี้ยคือแม่กับเจ้แบบเที่ยวทั่วมากบางวันนะก็แบบชวนกันนั่งนั่งรถบัส คือรถบัสอ่ะมันจ่ายราคาเดียวเนี่ยทั้งสายใช่ไหมเฮ้ยเจ้เรานั่งแม่งทั้งสายเลยอยากดูว่ามันพาไปไหนนั่งรถบัสวนดูทั่วเกาะที่สเปนตอนอยู่ที่สเปนแม่ไปเล่นที่อิปซาแกนคานาเรียนะคะก็คือแบบเป็นเกาะเป็นเกาะที่แบบช้อปปิ้งอ่ะ เป็นเกาะที่เป็นเมืองช้อปปิ้งโดยเฉพาะเป็นเมืองเป็นเกาะที่แบบเว้นภาษีอะทุกคนแล้วคือพอวันเราจะกลับอะเราก็แบบ เอาของที่เราเอามาทิ้งหมดเลยเพื่อที่เราจะซื้อของใหม่อะกลับไปทุกคนเพราะว่าแบบ กลัวน้ำหนักกระเป๋ามันเกินไงก็เลยแบบ เอาของเก่าทิ้งหมดกูซื้อช้อปปิ้งใหม่ หมดเลยเพราะมันถูกด้วยไงทุกคนแล้วก็แบบ โหแม่คือแบบซื้อของช้อปปิ้งแบบเยอะมากราคามันถูกมันไม่มีภาษีอะคิดภาพเอา แม่คุ้มมากเลยจ่ายแล้วต้องคุ้มใช่แม่จ่ายค่ารถบัสแม่ก็นั่งมันทั้งสายวนดูว่ามันไปไหนบ้างเราก็จะได้รู้ด้วยไงว่าอ๋อมันผ่านห้างนี้อ๋อมันผ่านตลาดตรงนี้มันผ่านอันนี้ผ่านอันนี้อะไรเงี้ยแม่ก็จำพอนั่งสายนี้เสร็จแม่ก็นั่งอีกสายหนึ่งก็เหมาะกันมากเพราะเขาชอบไม่ชอบไปไหน แต่ว่าพี่หน่องอ่ะเขาเหมือนแบบยังไงก็ได้ไงพออยู่กับแม่แม่ชวนเที่ยวเขาก็เที่ยวพออยู่กับปูปูชวนดูซีรีส์อยู่ห้องเขาก็อยู่ห้อง เล่าสนุกดีแม่ปังมากขอบคุณค่ะใครชอบใจก็ส่งของขวัญมาให้แม่ได้นะจ๊ะ ไม่มีใครห้ามใครกันเลยเหรอแม่ใช่แม่กับเจ้ไม่ห้ามกันเลยแล้วก็แบบเป็นสายกินอ่ะเห็นร้านอาหารร้านไหนแบบน่ากินพี่ร้านนี้ไหมไป พี่ร้านนี้ไหมไป ช้อปปิ้งนี่แบบอื้อหือ ไม่ยอมกันนะทุกคนแบบได้เลยอะพี่กับเจ้นี่คือไปด้วยกันได้เลย อันนั้นคือตอนนั้นนะทุกคนตอนนี้เราก็โตขึ้นแล้วเราก็อาจจะไม่ได้ช้อปปิ้งรุนแรงเหมือนสมัยนั้น ขอบคุณลูกโป่งด้วยนะคะ แม่งอนอะไรกันกับพี่หน่องเล่าไปแล้วนะทุกคนไม่ทันแม่เล่าละสิ ชอบฟังแม่เล่ามากเลยค่ะขอบคุณค่ะ แม่เล่าเรื่องแต่งงานหน่อยเรื่องแต่งงานก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจของแม่นะคะประทับใจก็คือแม่ได้แต่งงานแล้ว